สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้นะครับมาดูบรรยากาศนะครับ หลังจากหวยออกแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อเงียบสงบกันหมดเลยนะ
อ่าฮะไปเลยเดี๋ยวไปเลยไปดู
อืม
เฮ้ยนั่นคนที่ถือเลขน่ะ
ใคร ใครนะถูกเยอะโอ้พี่แอนถูกตลอดเลยอ่ะนะครับผมอืมก็เงียบๆนะฮะดูมันจะเงียบๆกันนะครับอ๋อครับพี่ไทยบ้านนอกทำอะไรอยู่เนาะอืมอืมตามหาปสนะฮะเงียบๆนะครับ
ดีเดย์บ่กล้าให้เพิ่นเบิ่งดอกนะครับผม ตอนนี้ของดีเดย์มันมุ่นหมดแล้วนะครับ
เงียบๆกันหมดเลยนะครับ หลังจากหวยออกนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปสมานั่งก้มกุก้มอกก้มใจอะไรที่นี่นะฮะฮะ
โอ้ยไม่ถูกนะโอ้ยไม่ถูกมาทำเล็บ
มาทำเล็บเลย
กระสอบก็บอกกุ้มใจอะไรวะติ
อ๋ ออ่า
อันนี้ยาล้างเล็บก็มีใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูล้างให้ค่ะป้าซอ
เออ ไม่ถูกหวย
อาจิ
หัวเราะไม่ถูกหวย
อ่า
ไม่ถูก บ้าไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยสติแตกกันนะคะ หมดเป็นพันงวดนี้นะไม่เคยหมดเยอะ
อ่ะหมดเท่าไหร่นะ
ยายซื้อบ่
พันกว่า
ได้ซื้อบ่ บ่ได้ซื้อ
พันกว่า
เนอ
อ่า
ซื้อไม่พอนะไอตัวศูนย์สองน่ะจะโทรให้น้องซื้อให้อีกตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ป้าซอแล้ว
ใช่
เลยนะ
ตกลงมันออกอะไร
แล้ว
อืม
ออกศูนย์หนึ่งข้างล่าง
พี่ต้องทำนะครับผมมานั่งทำกำลังใจประสอนะครับผม
ข้างล่างศูนย์หนึ่งเหรอ
ใช่แล้วก็ออกอะไรไออะไรว่าหนึ่งหกแปดด้วยอะไรนี่แหละ
อืม
อะไรอ๋อหกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หก หกหนึ่งแปด
อืม
ข้างบนหกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดเลขล่างออกศูนย์
เออ
ข้างล่างศูนย์หนึ่งเหรอ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เออดูดิงวดที่แล้วซื้องวดนี้ไม่ออกนะรถของพี่แหม่มน่ะออกตรงเลยอ่ะ
อืม อืม
เหรอ
พี่แหม่มซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ้า กล้องไฟล่ม
อืมโอ้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ กล้องล้มนะครับ
ไม่ถูกเฉยเลยใช่ไหมป้าซอ
อืมนะฮะ
ไม่ถูกเฉยเลย
พี่ไทยบ้านนอกรีบมาดูกล้องเลยนะฮะ กล้องล้ม แตกไหมเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ
กล้องล้ม
อืม
ไอ้เปรี้ยว ขึ้นมาทำไม
นะฮะ กล้องล้มนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาก
ไปนั่นนอนเลย
บ่แม่น FC หัวแตกเบิดแล้วบ่
หรือเปล่านะฮะ หืม
บ่แม่น FC หัวแตกเบิดแล้วบ่
บอกว่าขึ้นมาทำไมนอนเฉยเลย
ไม่รู้นะ FC หัวแตกนะฮะ
โจดี้โจดี้ เป๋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 มานี่เร็ว
นะฮะ
เป๊ะมาเป๊ะมา
เมื่อเช้าว่าจะซื้อวันเกิดลูกสาวสอแปดแปดสองหก
เกือบถูกแล้วป้าซอ
นี่นะครับพี่ไทยบ้านนอกก็ซ่อมด่วนนะฮะ
ก็หนึ่งกลายเป็นสอง เอ้ยสองกลายเป็นหนึ่ง
อืม
FC หัวแตกหมดแล้วนะฮะ
งวดที่แล้วซื้อก็ไม่ถูกงวดที่แล้วก็ซื้อ
มีผู้ใดถือแน่นี่มีคนถืออยู่วะ
จะได้นะ
ครับอ่า อืมก็มีคนที่ถูกนะ
มีอยู่บ่ยา
มี
ใคร
ผู้ใดซื้อ
พี่แอนนะ
เอาพี่แอนถูกอีกแล้ว
อืม
อืม
โอ้พี่แอนคือถูกลูกเลขดูแท้
อืม
เอานะครับผมก็ดีใจกับพี่แอนเนาะนะครับผู้ใดถือก็ดีใจ
อืม
FC ถือก็ดีใจน้ำ
อืม
FC คือกันแหละเนาะ
อืม
อืมฮะ
อะไรอ่ะ
ซื้อหนึ่งอันโทรศัพท์มันถ่ายไม่
อะไรนะ
หนึ่งเจ็ด
ได้
ซื้อหนึ่งเจ็ด
ซื้อหนึ่งเกตอ่า
มันถ่ายไม่ได้เก็บโทรศัพท์จะถ่าย
ซื้อตามลุงเลย
อืม
ป้าซอดิหน้า
ให้ดู
อะไรนะ
เอาขอถ่ายป้าซอ
ซื้อตามลุงพลเลย
อืม
หน่อยนะคะ
วันนั้น
ติดตาม
วันนี้
ไปเที่ยวกัน
ลุงพล อืม
ลูกค้ากิตติมศักดิ์
ซื้อใบเดียวด้วยนะ
จองตั้งแต่คิวที่หนึ่งนะคะ
อืม หนึ่งเจ็ดอ่า
แต่ได้มาทำคิวสุดท้าย
จะได้ทำที่โหล
หนึ่งเจ็ดเลย
ก็เหมือนกับจองเขานวดให้น่ะ
พี่ต่อใครถูกนะ
คนคนไม่ได้จองมานวดอีกคนจองไม่ได้นวดสักที
ฮะ ต้องถามพี่ต่อว่าใครถูกนะฮะ
เปิดร้านเสริมสวยเลย
ใครถูก
ค่ะ
เลย
ฮะ
ลงทุนก็ไม่มี
ไม่เท่าเท่า
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ต่อ
ใหญ่ใหญ่
อย่าอย่า
ไม่มี
โอ้พี่ต่อนี่พูดไป
ร้านเสริมสวย
โอ้โห
เออเจอแล้วยังนะต่อเจอยัง
พูดอะไรเนี่ย
ขนาดร้าน
อ่า
เจอแล้ว
ขนาดร้านตัดผม
ฮะ
ต่อ
ก็ยังเป็นชั่วคราวเลย
ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องกลับมา
โอ้
ไม่ใช่ร้านชั่วคราว
พูดแล้วผมออกกล้องเลยเนี่ยฮะ
เจอ
อะไร
ตายตาย
ไม่ได้ออกเสียง
ทำเล็บขบให้ป้าซอย
โอ
ครับดีนะครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ
้ ยเสียหายหมดนะ
สวัสดีนะครับคุณน้ำผักทองเนาะนะครับ
เอ้า
ต้องเอากล้องไปตัว
แล้วนั่งตรงไหนอ่ะหนูนา
อืมนาสออะ
นั่งนั่นแหละป้าซอ
ตัดออกนะตัดออกนะ
อืม
อ๋อนั่งตรงนี้เหรอ
จ้ะ
นะครับผมเราจะก็จะมาดูกระสอบ
อืมบัว
ตัดออกอยู่แล้วอืม
เล็บนะครับ
เล็บมันขบขบมานานแล้วขบจนมันคันแล้วตอนนี้มันไม่เจ็บ
ต้องเอากล้องไป
อื
แล้ว
ม
ตั้งแต่บวม
งั้นก๋วยเตี๋ยวนี่ผมทำเองนะ
อ่านะครับผมตอนนี้นะครับ
อยากไปทำอะไรมันก็ไปทำ
อ่าครับ
ผมเราอยู่ในร้านนะครับพี่หนูนาซาลอน
เส้นมะม่วงมาม่าก็มีเราไปทำเอาเองแล้วทำไมไม่บอกตะกี้เนี่ย
อ่าตอนนี้ ก็เดินมาไงว่าจอหายไปไหนอะ
อุ้ยคนเขานอนรอนะพี่ต่อเนาะนอนรอจนตั้งนานก็ไม่มาไอ้นี่
อืม อืม นะครับปซเครียดเรื่องหวยนะเขาก็เลยออกแบบ
ไปเลยไปอยู่ในร้านให้หน่อยไป
นะอืมนะครับปซกำลังกุ้มอกกุ้มใจอยู่ดูดูสีหน้านะอ่า
ทำกินเลยมึงทำกินเยอะกระจายเยอะจ่ายทำน้อยกระจายน้อย
อ่า
ถ้าคิดว่าตัวเองทำเยอะก็จ่ายเยอะๆเหรอ
เออ
นี่นะครับ น้ำตาจะไหลแล้วนะ FC อ่า
ไม่หลายกว่าแล้วโดนแดดไปพันกว่า
อ่านะครับ เอาไปแล้วนะฮะ
อะไรมันคืออะไรนั่นน่ะ
มันคือแปรงแปรงแปรงเล็บ
อืม
เด้อ
แล้วก็โอ้เล็บขบจริง
ขบจริง ๆ ไอ้ขบอย่างเดียวไม่ว่า
อืม
วันนั้น ไอ้เจ้าคุณกำลัง
หวยหรือเปล่าคะ
ต้มน้ำมาต้มมาม่าอยู่เอาเอาถ้วยหิ้วไปตัก
มุกดาไปล้างก้นมุกดานะครับผมอึแตก
เจ้าคุณเตะผู้
ๆอืม
อืม
บอลมาหม้อคว่ำใส่เอกโอ้โหด่าที่เป็นวันนั้นน่ะด่าลั่นเลยล่ะ
อืม
กดเจ้าคุณเหรอ
เออด่าเจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปต วันนี้เจ้าของร้านอ่าอาหารตามสั่งมาทำเสริมสวยนะครับพี่โอ้ยวันนี้
จ้าหวย วันนี้
เสริมสวยเปิดใหม่นะครับผม
เพราะว่าอะไรด้วย
หวย
แขน
แค้นนะฮะ
ปะซอ
เสริมสวยเสริมสวย
ปะซอ
แค้นเด็กสิบสามโอ้เด็กสิบแปดไม่มา
ก็ก็คือเล็บอะขบปะซอตั้งนานแล้ว
ถูกหวยบ่อย นะครับผมคุณน้ำ
ดีนะยังเล็บขบ
อ่า
ก็จะสวย
แล้วดูมันตายไปเถอะ
ใช่ไหมป้าซอ
คนให้กำลังใจเยอะ
ใช่ไหมป้าซอ
นิ้วเดียวนั่นแหละที่มันเจ็บ
นะครับผม
อ่านะครับป้าซอก็รอเด็กสิบแปดอยู่นะฮะนะ
หมดยัง
สิบแปดมาอีกแล้ว
ป้าซอก็สวยอยู่แล้วนะครับผม
สิบแปดไหมครับ
ฮะอะไรเหรอ
เบิ่งเนี่ย FC ว่าป้าซอสวย
เออ
ขอบคุณค่ะ
ป้าซอทำไมไม่ซื้ออ่ะสิบแปดน่ะ แฟนตัวเองเนี่ย
เพราะ
เองนั่น
แท้น่ะ
ว่าวัน
แหละทำไมไม่หาเองนั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละสิบแปดสิบแปดตลอดแล้วทำไมไม่ซื้อ
วันนั้นนะครับผมที่ เนี่ย ที่เราไปดูไอ้ลูกแย่ไข่มดแดง
เออเนาะ
อันนั้นน้องสาวป้า
โอ
หวยออ้กสิบแปด
ซอนะครับผม
หกหนึ่งแปด
อืม
หกหนึ่งแปดข้างล่างออกศูนย์หนึ่ง
พูดบ่อยๆป้าซอมีแฟนสิบแปดโอ้โห
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
ไม่ มันออกใช่
ออกเตี้ยๆเลยงวดนี้
อืม
ออกเตี้ย
นะฮะ
ก็มันออกสิบไหม
ๆออกเตี้ย
พอแล้วถึงงวดที่แล้วซื้อแต่ไม่ออกนะ
อืมเอาเลยเอาเลยพี่
เปรี้ยว
เห็นไหม
อ่า
ๆอันนี้กล้องคนอื่นขากล้องเขา
ขอบคุณครับ
เอา
เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวไม่เอา
เอาลองชิมดูไม่
ไม่เอาเขา
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
จะทำงาน
เรากินแล้วเปรี้ยว
มันเปรี้ยวค่อยกินแล้ว
มันยังไม่ล้าง มันมันยังไม่ลาลาต้นใช่ไหมมัน
ค่อย
มัน
เลยเปรี้ยว
กินแล้วมัน
มันลาจนดับ
ค่อยกินแล้วมันเปรี้ยว
มันไม่ลาตรงไหน
เปรี้ยวนะฮะจินลิ้นจี่
มันจนจะร่วงออกไปนั่นอยู่แล้ว
ไงก็รดน้ำต้นไม้
โคตรเปรี้ยวเลย
ตาม
เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวนะฮะ
นี่เปรี้ยวผู้ชายมาไหว้เขาอะเขาถูกสามตัวหลังแต่สามตัวหน้าเขาไม่ถูกอย่างนี้ถ้าเกิดเขาเล่นใต้ดินเนี่ยเนาะ
ใครใครใครถูก
เออ
อืม
เนาะ
อ๋อ
ถูก
ถูกไอ้สามตัวเลยเนาะ
คุณน้ำถูกหวยบัวครับผม
อืมเจ็ดศูนย์น่ะ
อืม อืม
แต่ไม่รู้เขาเล่นหรือเปล่า
ต่อถ้าเจ้าไปเอาแว่นตาไหมค่อยจะดี
ไปแล้ว
สามใบนะครับ
มากเลยกับกาแฟ
อ่ะอันนี้เขาเขาก็ถูกไม่ใช่เหรอแปดเจ็ดศูนย์นะ
เออลืมเลย
ไปก็ให้ห้าสิบบาทไป
สามตัว
สามตัวมีไหม
มีนะสามตัวท้ายน่ะ
อืม
เขาจ้างไป
เออสามตัวท้ายถ้ามีนะ
เขาจ้างกาแฟแก้วหนึ่งไป กาแฟเย็นบัตรร้านประสอแก้วหนึ่งเดี๋ยวทีมตัวทีบตัวกาแฟ
อืม
ไปเลยไปทำเองแล้วไป
นี่ก็ได้
ไปชงเองตาต่อ
อืม
ไปส่งเองแล้วก็เอามาให้ค่อยแก้วหนึ่ง
เออ ไปจะไปส่งเอง
จงไม่อร่อย
ส่งเองกิใส่เยอะก็กินไปแก้วละยี่สิบบาทส่งเล็กส่งน้อยก็แก้วละยี่สิบบาท
อืม
น้ำแข็งน้ำแข็งยูนิคเด้อ
นี่นะฮะ
มี
เอาตุนตีมาแล้ว
มามาสิ.